ครับจากร้านบายพาสเบาะชลบุรีนะครับผมคันนี้เป็น TOYOTA TIGER นะครับลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่น HONDA Stream เบาะผ้าสภาพสวยเลยนะครับผมเบาะนุ่มนั่งสบายเบาะยอดนิยมนะครับถอดผ้าซักทำความสะอาดเรียบร้อยเลื่อนหน้าถอยหลังรางยูมือเดียวคล่องๆครับผมมีเท้าแขนด้านข้างครับคนขับก็พิงได้คนนั่งพิงได้เบาะปรับสูงต่ำได้แล้วนะครับของเดิมปรับสูงไม่ได้ตัวนี้ปรับสูงต่ำได้ครับโช้คขึ้นโช้คลง อ่าประมาณนี้ด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้างนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยเดี๋ยวดูด้านซ้ายด้านคนนั่งครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งครับผมรางยูมือเดียวคล่องๆเหมือนเดิมนะครับผม พับได้ครับผมมีช่องเก็บของด้านหลัง แผงขาติดตั้งเราต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้จอดรถเสียหายนะครับผมเบาะปรับนอนได้เยอะแล้วนะครับทีนี้ อ่านี่นะครับนอนได้แทบราบเลย รถปรับแข็งแรงหมดครับผม ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรีศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้าขอบคุณครับ